สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้น้องพาทำจะมาทำเต้าหู้ผัดเต้าหู้ไข่ผัดกะเพรานะคะ ก่อนอื่นเรามาทอดเต้าหู้ก่อนเลยนะคะ ทอดให้เหลืองเลยนะคะ เหลืองแล้วตักขึ้นเลยนะคะ มาหั่นพริกค่ะ มาหั่นพริกกันเลยนะคะ กระเทียมค่ะ เรามาเตรียมผัดกันเลยค่ะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ใส่พริกลงไปเลยนะคะ ตามด้วยซอสผัดกะเพราที่เราทำเตรียมมาไว้นะคะ ปรุงสำเร็จแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยสามช้อน ผัดให้หอมเลยนะคะ ใส่ใบกะเพราค่ะ ตามด้วยเต้าหู้ไข่ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าเบาๆมือนะคะ เพราะว่าเต้าหู้ไข่เรามันนิ่มค่ะ เบาๆมือนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อาหารมังสวิรัติเต้าหู้ไข่ ง่ายๆค่ะ